สวัสดีครับ
ให้ใจกันครับ
สวัสดี
รอไหมครับ
แล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้นไป ไปเรื่อยๆนะ
แป๊บนึง
เก่าเก่าเก่า
แป๊บนึง
อันนี้ อันนี้ใครครับอันนี้พี่พี่
มันได้ไหมเนี่ยมันได้ไหม
มันได้พี่พี่จะไม่รู้เหรอเนี่ย
ฟ้าใสกำลัง เปียผม
มึงทำอะไรเนี่ย
แป๊บนึงดูพี่พี่ดูสิ
เอาเร็วๆอ่าฟ้าใสเปียผมเออเปียผมอะไรฟ้าใส
เนี่ย
เปียเอ
เปีย
เอล
ลซา
แบบเอลซ่าเอาฟ้า
ซาร์
มันสิติดลิขสิทธิ์นะ
ฟ้า
อุ้ย
อัลฟา
เออ
อัลซา
ป้าป๋า
เอออะไรครับผม
เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์
ใครไปทำอันนั้นอ่ะหุ่นหุ่นอ่ะ
ว้ายมัน
ก่อนอื่น
ทรง
พัง
เราก็ต้องเอาขวาทับซ้ายขวา
ผม อัลซา
อันนั้นเรา
ทับซ้าย
อืมเอาเอาเอา
ที่กลับหมายตัวเลขนะ ได้นี่
เอาฟ้าใสสอน
มันสิได้ปะเนี่ยอัลซาใช่
เปียผมเอาเอาเปียผมได้ไหมเอลซ่าเอา เอา
มันจะติด
เอา
เอาจริงๆนะกูบ่เปียผมบ่เป็นเลย
ลิขสิทธิ์
อืมอืม
เปียอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมแล้วก็เปียไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่เอ็ม
อืมเอาเปียอ่ะเปียอ่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
เปียละอ่ะ
มึงค่อยพอแต่นะอ๋ออะไรเนี่ยฉันบอกว่า
ฟ้าใสเปีย <laughs> มันจะเป็น มันจะเป็นเอลซ่าไหม
งง มันต้องทำแบบนี้เนี่ยฟ้าฟ้าใสนี่
อืม อ่ะเปียเปียไป
เป็นแอลฟาค่ะ
เออเออทำไปทำไป
เธอจับสองอันนี้
ไม่เป็นไรทำเออเอาทำ
ทำยังไง
สรุปแล้วจะได้ไหมรอดูกันต่อไป
นี่เนี่ย
นี่อย่างนี้เออ
เออเอาเอาทำ
พันไปไปพันได้ไป
เออได้ได้เลย
พันได้ก็ค่อยๆจับขึ้นไป
ไปโทรศัพท์ลุงมาดูไป
ทีละข้างไป เอากับข้างนี้ไป
อย่างนี้ไปโอ้อย่างนี้ไป
เออเออเออดูสภาพอ่ะสภาพอ่ะ
หมดแล้วเนี่ย เอาอยู่นะ
จะเป็น
ป้าป๋า